สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ วันนี้เรามากันในเปิดสัปดาห์นะครับแบบมึนๆดูภาพข่าวดูนั่นดูนี่นะฮะ นิดนึงนะครับ มันมีการสลายการชุมนุมอะไรนะ หมู่บ้านอะไรสักอย่างนะ ก็จับคนนั้นไปคนนี้ไปนะครับก็เฮ้เฮ้เฮ้กันอะไรอย่างเงี้ย เรากลับมาที่หลักก่อนนะฮะหลักการหนึ่งละเมิดหรือเปล่า ละเมิดกันหรือเปล่านะครับตำรวจกับประชาชน ตำรวจก็มีหน้าที่ในการถูกสั่งมาให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะ เขาก็ได้อำนาจชอบธรรมในการทำของเขาครับส่วนคนก็บอกโอ้ยมันไม่อย่างนี้อย่างนั้น คนเดือดร้อนมันก็มี ไอ้คนปฏิบัติมันก็มีนะครับ สูตรผมนะลองสลับโจทย์กันดู คนที่มาตั้งหมู่บ้านนะครับ คนที่มาตั้งหมู่บ้าน รู้แล้วใช่ไหมว่าละเมิด คำตอบคือรู้ ก็ต้องมากดดันรัฐบาลนะฮะ แล้วเขาก็คงรู้ด้วยแหละว่าวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาปฏิบัติการอย่างนี้กับเขา ส่วนมาฝั่งเจ้าหน้าที่นะครับสลับกลับมา เจ้าหน้าที่รู้ใช่ไหมว่า เขาเดือดร้อน เอาความเดือดร้อนที่เขาเดือดร้อนไปแก้ปัญหาได้ไหม ไปตอบคำถามเขาได้บ้างไหมนะฮะ ไม่ต้องมองว่าเป็นจำนวนคนกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่นะครับมีใครสักคนนึงอะลองเข้าไปคุยดูว่าเฮ้ย หาจุดลงได้ตรงไหนวะแล้วเราจะได้เปิดพื้นที่ตรงนี้ได้ จะได้เป็นพื้นที่สาธารณะอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าไม่มีใครไปสนใจเขาอะครับ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วมันก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆอีกนะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เพราะว่า คุณไม่ดูแลฉันไงฉันก็เลยจะต้องละเมิดกฎหมายไง เท่านั้นเองเลยครับพอหลังจากโดนจับไปทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นการละเมิดแต่ก็คงทำอะไรไม่ได้นะฮะ นี่ไง แล้วประเทศมันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะไปยังไงต่อวะ <laughs> มันเกิดจากการที่ มีคนที่เดือดร้อน แต่ปัญหาของคนเดือดร้อนไม่ได้ถูก รับการแก้ไขไม่มีคนมาสนใจเลยเขาก็เลยต้องสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้น นั่นเอง สูตรเป็นอย่างนี้ลงจบสวยไหมสมการเป็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดสมการแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆนะครับโดยใช้กระบวนการยุติธรรมและกฎหมายเข้ามา ในการ manage วิธีแก้ไขเอาหัวใจมา manage นะ กฎหมายมันเขียนด้วยคน มันเขียนด้วยมือ มันเขียนด้วยคนเอาหัวใจมานั่งคุยกันแบบมนุษย์นะ มนุษย์ที่เห็นใจซึ่งกันและกันมนุษย์ที่ต้องเข้ามาดูแลคนที่ มีความคิดความอ่านที่แตกต่างกัน ส่วนคนที่ออกมาเรียกร้องนะครับคุณไม่ได้อะไร 100% หรอกเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดที่มันโอเคมนุษย์สองคนมาอยู่ด้วยกันสมมติคุณไปอยู่กับแฟนมาอยู่ที่บ้านเดียวกันมึงก็จะต้องทะเลาะกันในบางช่วงช่วงแรกช่วงหลังช่วงกลางมึงจะทะเลาะกันตลอด เพราะเขาไม่ใช่มึงและมึงก็ไม่ใช่เขา ก็จะมีจุดร่วมพยายามหาจุดร่วมที่เจอแล้วก็ที่เขาบอกไง พยายามหาจุดร่วมแล้วก็สงวนจุดต่างเฮ้ยไอตัวนี้อย่าไปแตะมันก็อย่าไปยุ่งไอตัวนั้นอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งอ่ะอันนี้พื้นที่ส่วนกลางโอเคอยู่ด้วยกันได้ 50-50 หรือ 70-30 60-40 แล้วแต่คุณไม่ได้100 0ถ้าได้100 0ไอ้เหี้ยนั่นสักวันมันจะเลิกกับมึง มันไม่เป็นตัวเองเลยอ่ะมันจะอดทนเป็นมึงอย่างเดียวแล้วมันก็จะหายไปจากมึงเองครับ หลักเบสิกที่สุดเลยในการดูแลคนนะครับ คุณไม่ได้ทั้งหมดหรอกแต่ก็ให้มันพออยู่กันได้ นั่นเองจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำซากนะครับ ในมุมของผมก็คือ ถ้าเกิดสมการแบบนี้ขึ้นมาเกิดบั๊กในระบบ ต้องแก้บั๊กฮะจัดการบั๊กซะบั๊กต้องการอะไรเฮ้ยกูต้องการบริโภคไฟเพิ่มหน่อยเอาจ่ายไว้ไหมอ้าวจ่ายไว้อ้าวโอเคเอางี้ต่อ แล้วมึงอย่าบั๊กนะแต่มึงต้องไปสร้างประโยชน์ให้กูหน่อยนะมึงทำยังไงก็ได้ให้กูประหยัดค่าไฟในบ้านอะไรเงี้ย เหมือนคนบ้านั่งคุยกับคอมพิวเตอร์ <laughs> นะครับแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันคุยกันสนุกสนุกนะฮะไม่ต้องไปตบตีกันแลกเปลี่ยนกันเฮ้ยอยากได้เลยว่าเฮ้ยข้ามีเท่านี้โอเคไหมเฮ้ยโอเคท่านงั้นกูขอนี่เพิ่มหน่อยนึงได้ไหม เฮ้ยมาตรงนี้แล้วไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้วงั้นช่วยทำความสะอาดพื้นที่ บริเวณโดยรอบได้ไหม ช่วยเก็บใบไม้เก็บอะไรหน่อยได้ไหม ช่วยกันได้ไหม ไหนๆมาเอ้ยมาม็อบแล้วโอเคเคลียร์พื้นที่หน่อยขยะตรงนี้ต้องไม่มีนะมาตรวจสอบไม่มีตรงนี้ขยับเข้าไปหน่อยได้ไหมพื้นที่ตรงนี้แบ่งครึ่งนึงได้ไหม อยู่ได้ช่วยกันแต่ตรงนี้ขอให้สะอาดหน่อยนะ วันนี้ขอหน่อยนะอันนี้อยากจะตึมๆก็ขอแบ่งเวลาหน่อยได้ไหม ตึมๆเฮ้ยข้อเสนอนี้เราทำได้เฮ้ยอันนี้ เราขอปรับหน่อยได้ไหมมีคนมาคุยกันนะ แค่คุยกันอะไรก็เปลี่ยนนะ <laughs> ลองคุยกันดูไหมลองเปลี่ยนวิธีดูใช้วิธีเดิมๆแบบเดิมๆมันก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆนะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมี อะไรอะรัฐมนตรีใหม่นะครับกระทรวงศึกษาธิการใช่ไหม แล้วคนก็จะไปปรามาสเขาว่า ทำไมหลังๆนี่พี่เข้าข้างรัฐบาลจังวะแบบ กูไม่ได้เข้าข้างนะ แต่มันเป็นเครื่องมือเดียวเลยนะ ที่กูก็ไม่ได้เลือกมาด้วยนะแต่กูก็ต้องทนใช้อ่ะงั้นกูก็ขอแนะนำก็แล้วกันนะ คือกูก็ไม่ได้เลือกนะแต่ถ้าเอาไอ้ความกูไม่ได้เลือกเนี่ยทั้งหมดมารวมในประเทศเนี่ย รับรองฮะชิบหายแน่นอนฮะ เพราะมันมีช้อยให้เลือกเยอะแยะเลยและสิ่งที่ออกมาหลังจากการเลือกตั้งมันก็อาจจะไม่ใช่ช้อยที่คุณเลือกครับแต่มึงมาโอเปเรตแล้วอะงั้นกูก็ขอแนะนำแล้วกัน โอเคไหม <laughs> โอ้ยไม่เคยผ่านงานอย่างนี้งั้น มึงก็อย่าไปว่าเขามึงก็ลองให้เขาทำงานดูก่อนมันเป็นอย่างเงี้ย มึงแทนที่จะไปม็อบไปเฮ้ยไม่มีว่าเอางี้ละกัน งั้นขอให้ทำตามนี้ได้ไหมลองเอาไปพิจารณาดู10ข้อที่เราจะเสนอไปเนี่ยอันนี้คือข้อเดือดร้อนของเรากระทรวงศึกษาธิการเช่นผมเสนอเลยนะ1เข้าไปอ้าวครับท่านเนี่ยทำยังไงก็ได้ ให้ค่าใช้จ่ายของพ่อแม่เขาอะในการที่จะต้องไปสอบนั่นสอบนี่สอบให้มันน้อยลงได้ไหมหรือเป็นศูนย์เลยได้ไหมสอบฟรีได้ไหม ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ไหม ในกระทรวงศึกษาธิการเลยอยากเข้าไปสอบวัดผลอะไรก็ว่าไปให้10กันไปโควต้าเลยอะโควต้า1ให้โควต้า1ครั้งทุกคนมีโควต้าในการสอบ1ครั้งแต่เอาโอเคสอบ1ครั้งมึงไม่ผ่านมึงไม่มีความตั้งใจมึงก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มอะไรเงี้ย เหมือนมี standard course มาแล้วก็ standard course ปุ๊บผ่านไปโอเค 30% ผ่านอีก 70% สอบไม่ผ่านไม่ติดไม่ลงเหี้ยอะไรเลยเพราะมึงไม่ตั้งใจมึงไม่สนใจพ่อแม่มึงควรจะเริ่มเสียตังค์ละกับความโง่ของมึง นี่ความคิดผมส่วนตัวนะเรียกร้องกระทรวงศึกษาธิการเฮ้ยทำยังไงก็ได้ให้ค่าใช้จ่ายในการแต่งตัวแต่งกายค่าใช้จ่ายครัวเรือนที่มันจะต้องเกี่ยวกับการศึกษาให้มันลดลงได้ไหม ผมมองเรื่องต้นทุนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนไม่ค่อยมีสตางค์กันสักเท่าไหร่ครับ เราไม่ซื้อชุดนักเรียนได้ไหม เราลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนได้บานเลยนะ แล้วก็กำหนดเวลาเรียนได้ไหมคือลูกเขาจบกลับบ้านไปเขาจะต้องไปช่วยพ่อแม่เขาทำงานอ่ะเราบีบกระชับเวลาเรียนได้ไหมวิชาอะไรที่มันไม่จำเป็น revise ใหม่ได้ไหมให้มันน้อยลงอ่ะปรับให้มันน้อยลง ถ้าเป็นผมจะต้องไปคุยกับเขาผมจะบอกอย่างเงี้ยฮะลดคอร์สได้ไหม ลดต้นทุนน่ะ บางวิชาไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้นะหรือไม่จำเป็นต้องเรียนกว้างขนาดนี้ก็ได้นะปรับให้มัน smart ลงได้ไหมเฮ้ยเป็น 50-50 ได้ไหมอยู่บ้านครึ่งนึงมาเรียนครึ่งนึงเขาจะได้มีเวลาในการไปหาเงินกับพ่อแม่เขาในการทำงานในการใช้ชีวิตได้ไหมไม่ต้องไปอยู่ในโรงเรียน8ชั่วโมงทุกวันได้ไหม เราปรับแก้พวกนี้ได้ไหมวะ หรือแม่งจะต้องไปเติมสอบนั่นโอเน็ตเอาสอบไอโอ้โห ไอ้เหี้ยสอบเยอะจังวะ <laughs> มึงจะเอาอะไรกูตั้งหนาเนี่ยมึงจะมาคัดอะไรมาบีบเค้นอะไรกูตั้งหนากูยังไม่เคยทำงานเลยชีวิตกูยังไม่เคยออกไปประสบการณ์ทำงานเลย มึงลงทุนเช่าที่ตลาดนัดให้กูได้ไหมล็อกละ50บาทเนี่ยแล้วมึงเอานักเรียนไปลองขายของดูไหมขายหอยก็ได้เหี้ยหอยแครงอ่ะหอยแครงลวกอ่ะไอ้สัตว์ขายไก่ทอดก็ได้หมูย่างก็ได้ลงพื้นที่ไหม ไม่ต้องมาสอบไอ้เหี้ยอะไรหรอกเอาเนี่ยเอากูเนี่ยไปลองขายของดูเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมาลงเนี่ยเอาเนี่ยพัฒนาฝีมือโดยการขายของเนี่ยหรือพากูไปซ่อมมอเตอร์ไซค์เอามือเตรียมมอเตอร์ไซค์ไว้เลย100คันเนี่ยแล้วก็ส่งเข้าไปอ่ะ เนี่ยวิชาพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยส่งเข้าไปอ่ะมึงไม่ต้องไปสอบอะไรหรอกมึงซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นละ มึงเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์เป็นละมึงทำเหี้ยอะไรเป็นละเป็นหมดละ จนสุดท้ายเป็นละแม่งไม่ใช่รายการขายสินค้าหรอกว่า <laughs> ไม่เป็นรายการเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เลย <laughs> บ่นให้ฟังนะ บ่นให้ฟัง เพราะว่ามีข่าวสารอะไรมาอัปเดตเราเป็นคนในประเทศนี้ก็ควรจะต้องสนใจกับมันนิดนึงนะครับผม ผมด่าคนไม่เป็น เพราะผมไม่มีศักยภาพในการด่าแต่ผมมีความเห็นว่าบางอย่างควรจะพัฒนาและคนที่แก้ปัญหานี้ได้ ก็คือพวกท่านนั่นแหละครับ เท่านั้นเองฮะ เท่านั้นเลยไม่มีปัญหาเลยใครจะมาทำก็ได้ไม่มีปัญหาแล้วแต่ท่านครับท่านจะเบื้องหลังยังไงมันเรื่องของท่านครับแต่เรื่องของผมก็คือสิ่งที่ท่านมาตั้งอยู่ตรงนี้นี่แหละฮะถ้าท่านแก้ได้ ผมก็โชคดีมีบุญ แต่ถ้าท่านทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าผมไปอยู่ตรงนั้นแล้วผมทำไม่ได้ผมก็ต้องพิจารณาตัวเองถูกไหม พิจารณาตัวเองคืออะไรวะพี่ กูก็ลาออกไงเฮียกูทำไม่ได้อ่ะกูมันไม่มีความสามารถไง แล้วกูจะอยู่ทำเฮียอะไร เหมือนไปนั่ง เหมือนรับมึงไปสมัครงานอ่ะ ครับผมเป็นอะไรเอาผมเป็นรปภครับปุ๊บ แล้วแม่งมีโจรมีผู้ร้ายของหายบ้านเลยมึงไม่ลาออกเหรอวะ กูลาออกทุกอายเขานะ แต่ดัชนีความอายนี่มันอาจจะไม่ได้มีกับทุกคนนะครับมันก็แล้วแต่นะฮะบางคนก็อยู่เอ้าเหรอของหายแล้วเหรอเอ้าเหรอเดี๋ยวรัฐบาลแล้วเนี่ยแล้วแม่งก็หายอีกแล้วแม่งก็มีโจรอีกอ๋อเหรออ๋อก็อยู่ต่อนะอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่ถ้า แก้ปัญหาได้ทำงานได้เฮ้ยเราแก้ตรงนี้แล้วนะมีอะไรให้เราต้องแก้อีกไหมนั่นแหละครับนั่นคือสุดยอด ที่เราต้องการ เราก็คาดหวังกับท่านนะครับ ตามนั้นเลยฮะตามที่ผมบอกเลยถ้ามันช่วยได้ ลดค่าใช้จ่ายเรื่องการศึกษาได้การเข้าถึงการศึกษาเป็นเรื่องง่ายและสุดท้ายก็คือ กูไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายการศึกษาได้ไหมกูสามารถสืบหากันได้เองอะไรอย่างเงี้ยมีระบบจัดสอบที่มันง่ายๆนะครับ ยุคผมยุคเอนทรานนะสอบดอกเดียวจบ ง่ายๆถ้าโง่ก็ตกปีหน้ารอสอบใหม่สอบจองหวนใหม่ แล้วแต่ครับค่าใช้จ่ายต่ำมากนะตอนนั้นอ่ะสอบรอบเดียวอ่ะไม่มีปัญหาครับแล้วก็มีสอบตรงของแต่ละมหาลัยมีสอบกลางหนึ่งอัน ไม่ต้องมาวัดผลอะไรไม่ต้องมาเทียบอะไรหรอกไม่มี แต่สมัยนี้มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ แค่สมัยนั้นนะ แค่กูจะต้องไปสอบแล้วกูจะต้องไปเอนทรานกูจะต้องไปเรียนพิเศษเพิ่ม A B C D นะ อาทิตย์หนึ่งนี่กูไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วครับออกจากไป เคมีไปฟิสิกส์ ไปเรียนพื้นฐานวิศวกรรม ต้องไปติวคณิตศาสตร์อีก ไปไกลละโอเคนะครับเข้าสินค้าดีกว่านะครับวันนี้เรามากับมีด Spyderco รุ่นโหรุ่นแม่งยาวเว้ย ถ้าเป็นแถบสีเหลืองอย่างนี้นะฮะรู้ให้เลยว่าเป็นมีดตระกูลหยักไม่ว่าจะเป็นกึ่งหยักหรือหยักเต็ม ถ้า label สีเหลืองอย่างนี้ถ้าเป็นมีดที่ made in China ของ Spyderco นะครับข้างกล่องจะเขียนว่า made in China แล้วก็ข้างบนจะเขียนว่า Knives and Accessory Golden Colorado USA แต่ถ้ามีดตัวนี้ทำที่อเมริกานะครับ ข้างกล่องจะเขียนว่า Made in USA นี่คือดูที่กล่องนะกล่องแท้กล่องเทียมนะครอบนอก แล้วก็มีไอ้กล่องที่เป็นโลงข้างในอ่ะ จะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ C122PS TNBK Tenacious Tan FRN BKPS Made in China นี่คือดูจากแท็กของมันนะครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่นโมเดลคลาสสิก ถ้าคุณอยากได้ Spyderco สักเล่มหนึ่ง ผมไม่มีอะไรเลยพี่ในหัวเลย สนใจประเทศผู้ผลิตไหม ไม่สนนะพี่ สนใจว่าเอาไปแล้วแม่งใช้งานได้จริง ใช้งานได้ดี ผมจะแนะนำ Tenacious ครับหนึ่งนะ รุ่นนี้นะ สะสมได้นะ ใช้งานก็ดี คุณภาพดี แต่ถ้ามันเป็นด้ามสีมันจะออกมาทุกๆปีครับ รุ่นนี้มันเป็นด้ามสีแทน สีแทนคือสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ใบมีดก็จะเป็นใบดำ ใบดำกึ่งหยัก ใช้งานดีไหมระบบ liner lock ย้ายคลิปได้สี่ด้าน คือใช้งานได้ดีเลยประกับ FRN ราคาก็ไม่แพงด้วยนะฮะ Made in China คือประเทศผู้ผลิตอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาหรอก ใช้งานได้ลองไปถามเพื่อนๆดูให้ใช้ Tenacious โอเคไหม ทีนี้ปัญหาต่อมาคือ วัสดุเนี่ยเหล็ก 8CR 13 MOV ประมาณ AUS 8 ใช้งานได้ดีไหมประมาณหรือ 420 HC ผมกรุ๊ปเดียวกันเลย แยกไม่ออก ใช้ได้ดีเป็นมีดที่แม่งผมว่า 10 ปีข้างหน้ามันก็มีอีกครับ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าคุณเป็นนักสะสมนักเก็งกำไร คุณเก็บ Tenacious ไปเลยนะ เก็บไปเรื่อยๆเก็บได้เยอะๆนะ แล้วคุณขายเป็นแพ็ค คุณจะได้กำไรครับ ได้กำไร profit เพราะว่ามันเป็นมีดที่คนก็เก็บเหมือนกันนะฮะ คือราคามันไม่สูง ด้วยราคาไม่สูงเนี่ย แล้วมีสีออกมาเยอะแยะ แต่ก่อนเนี่ยประกับมันจะเป็น G10 ก็เปลี่ยนสี G10 ไปเรื่อยๆ ปัจจุบันเนี่ยรุ่น lightweight ประกับมันก็เป็น FRN มันก็เปลี่ยนสีก็มีนะ ก็เพื่อให้เรามาสะสมกันนะครับ แล้วเราก็จะเอ้ย ต้องเสียตังค์ให้มึงแล้วว่ะทุกปีเลย พอเสียตังค์รุ่นนี้ปั๊บ ข้างในมันก็จะมีใบประกาศข้างในว่า congratulation คุณซื้อ รุ่นนี้มันเป็นรุ่น limited นะครับ limited แบบไม่ได้ run number ก็คือทำไม่เยอะ เป็นรุ่นที่มาแทรกกลางระหว่างปี เพื่อหากำไรเล็กๆ น้อยๆนะครับ โดยรุ่นปัจจุบันมันก็ขายได้ดีอยู่แล้วครับ รุ่นปัจจุบันก็จะมีรุ่นที่มันเป็น lightweight กับไม่ lightweight ต่างกันที่ประกับ G10 กับประกับที่เป็น FRN นั่นเอง ตอนนั้นเลย สนใจก็หาซื้อหาโดนได้ ถ้าคุณชอบสีอยากซื้อไปใช้ไม่ได้สะสม ไม่ได้เป็นนักเก็งกำไรอะไร Spyderco Tenacious เป็น choice แรกเลยที่ผมจะแนะนำให้คุณนะครับ แต่ถ้าเฮ้ยพี่ผมอยากได้อเมริกา ผมจะแนะนำ Paramilitary 2 หรือไม่ก็ Spyderco Native ที่เป็นเหล็ก S35VN นะครับ แต่ถ้าเป็นโอ้ยพี่เหล็กเทพมีไหม คลิปที่แล้วเลย S110V เหล็กเทพครับผม ที่เขามาแข่งทางด้าน เคมีและกลศาสตร์ในการพัฒนามีดสักเล่มที่มันมีโลหะที่เป็นเทพเลยครับ ที่แม่งเจ๋งมากเลยอ่ะประดิษฐ์ที่มาเป็นโลหะชิ้นนี้แล้วก็มาขายแข่งกันกับยี่ห้ออื่นๆรุ่นนี้เป็นระบบ liner lock จะมีเหล็กแผ่นข้างในมาค้ำใบอยู่นะครับ ถ้าอยากเปิดให้มันง่ายขึ้นลื่นขึ้น ฉีดโซแนกเข้าไปข้างในนะครับเพื่อให้การหล่อลื่นมันดีขึ้นหรือคุณไปคลายน็อตมันนิดนึงนะครับอย่าคลายเยอะ เพื่อให้มันเปิดทำงานใช้งานได้ง่ายขึ้น มันสามารถ maintenance ตัวเองได้ด้วยนะครับแต่ว่าคุณจะต้องมีประแจดาวในการไปไขมันตรงคอเพื่อให้ center ของมีดมันอยู่ตรงกลางของแนวของมันพอดีนะครับ ถ้ามีดเบี่ยง center หมายความว่าเฮ้ยมันไม่ได้อยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่เราก็ต้องปรับตั้งมันนิดหน่อยแต่ว่า ซื้อมาจากโรงงานแล้วขายไปจากหน้าร้านเลยเบิกศูนย์ก็ ออกไปก็จะเป็น center ปกตินะครับเปิดใช้งานบ่อยๆเนี่ยมันก็ลื่นเอง รุ่นนี้ผมว่ามันไม่น่าใช้หรอกแต่มันน่าเก็บสะสม ใบดำใช้ไปลอกไหมครับพี่คำถามคลาสสิก ลอกไม่ลอกเอามาคืนเฮ้ยพี่ทำให้มันลอกได้ไหมเดี๋ยวกูทำให้ดู มันเป็นการเคลือบผิวโลหะนะครับเป็นกระบวนการในการเคลือบผิวโลหะ เพื่อให้แล้วเขาเคลือบดำทำไมอะพี่ ลดแสงสะท้อนไงลดแสงสะท้อนในเวลากลางวัน เวลาไปปฏิบัติการถ้ามีดที่แม่งแบบขัดมาอย่างเงาแวบเลยโดนแสงมันก็สะท้อนใช่ไหมศัตรูเห็นว่าเฮ้ยอยู่ตรงนั้นเว้ย แต่ถ้ามันเคลือบดำมาก็ ไม่เป็นไรมองไม่เห็นก็ว่ากันไปนะครับปัจจุบันมันไม่ได้มีแต่สีดำนะ สีอื่นก็ลองซื้อกันไปได้ดูนะครับ สินค้ามันก็มีอยู่แค่เนี้ย <laughs> นะฮะว่าแต่อีกคลิปมันยาวจังวะมันแบ่งออกเป็น3ส่วน และส่วนสุดท้ายที่ผมจะกลับมาเจาะกันก็คือนะครับ แผน ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ฟังขำๆนะฮะ ผมมาเจาะเรื่องแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่ 01 ความมั่นคงนะครับ เคยอ่านกันไหมยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมันคืออะไรวะ ผมอ่านให้ฟังนะ อันนี้ในส่วนของความมั่นคงนะ ถ้าเป็นของ ก่อนๆเรื่องเขาจะแบ่งเป็น6ส่วนนะครับ ผมก็ค่อยเจาะมาทีละอันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะว่ามันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นมา ประเทศชาติมีความมั่นคงปลอดภัย มีความสงบเรียบร้อย มีความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข บทพื้นฐานของสังคมพหุวัฒนธรรม และการเคารพความหลากหลาย และหลักธรรมาภิบาล มีความพร้อมเผชิญเหตุ และรับมือกับภัยคุกคามด้านความมั่นคง ในทุกมิติทุกรูปแบบและทุกระดับความรุนแรง เป็นภูมิคุ้มกันให้ประชาชนอยู่ดีกินดีและมีความสุข ส่งเสริมการบริหารและพัฒนาประเทศในทุกด้านต่อไป จบไหม จบนะ ดีไหมดี ดีแหละไม่มีสิทธิวิจารณ์อะไรเพราะไม่มีความสามารถในการจะไปทำตรงนั้นได้ ก็ให้ท่านเขาทำมาเขาก็จะแบ่งความประเมินออกไปในหลายๆมิตินะครับ มันก็คือเหมือนประเด็นในการพัฒนาชาติอ่ะก็จะมีกล่าวกว้างๆก็คือแล้วก็ค่อยๆเจาะมาทีละประเด็นก็จะมีการวัดค่าวัดอะไรนะครับ โอ้ยพี่อยู่ข้างนี่เหรอไม่ใช่ กูแค่ใช้ทรัพยากรที่กูมีอยู่ณขณะเนี้ย <laughs> มึงจัดสรรให้กูมาอย่างเงี้ยให้ทีมนี้มาโอเคเราก็มาดูว่าทีมนี้เขาทำยังไงกันนะครับ เลวร้ายไหมคุณมองตามตรงนะถ้าคุณอยากจะเทียบตอนนี้เลยนะคุณไปเทียบกับพม่า นั่นเขาอัดกันขนาดนั้นนะ และไอ้ประเทศที่จะช่วยอ่ะคุณยังไม่เห็นจะมีอะไรนักหนาเลยเดี๋ยวสักพักก็จะมีคนโยนปืนโยนอะไรเข้าไปให้อ่ะก็ลุยกันต่อฮะคือประเทศอื่นก็คงจะไปแทรกแซงกิจการภายในมันคงไม่ได้นะครับ แต่อันนี้เอาที่กูมีอยู่ก่อนดีกว่าเหมือนแบบเหมือนกูเป็นมะเร็งอ่ะไอ้เหี้ยกูเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งแล้วทุกคนเป็นมะเร็งหมดเลยเอาที่มึงมีอยู่ตอนเนี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาจะแก้มะเร็งให้มึงก็เอามาอ่านให้ดูนะครับเท่านั้นเองอ่ะ คือกูเป็นมะเร็งไงกูกำจัดมะเร็งไม่ได้งั้นกูก็ต้องอยู่กับมะเร็ง เขาก็จะมีดัชนีในการวัดนะครับเพื่อนๆถ้าสะดวกเข้าไปอ่านดูนะยุทธศาสตร์ชาติ20ปี ดีไหมดี ไม่มีใครทำให้มันแตกต่างได้จากนี้ได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นการเขียนที่แบบกว้างๆนะครับกว้างๆเขาจะมีดัชนีในการประเมินด้วยนะครับ รหัส 010101 ประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพิ่มขึ้น เขาประเมินนะครับเทียบปี2562และ2563ผลประเมินออกมาว่า ต่ำกว่าค่าเป้าหมายระดับเสี่ยงโอเคไหม ประเมินครั้งแรกต่ำละประเมินอันดับที่2คนไทยจงรักภักดีซื่อสัตย์พร้อมธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติและสถาบันศาสนาที่เป็น ที่เคารพยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยสูงขึ้น กำหนดค่าเป้าหมายที่ต้องบรรลุนะครับปี2562เทียบ2563ที่จะต้องบรรลุเป้าหมายในปี2565ปัจจุบันต่ำกว่าค่าเป้าหมายโอเคต่ำ2แล้วนะ3ครับการเมืองมีเสถียรภาพและธรรมาภิบาลสูงขึ้น กำหนดภาพเป้าหมายที่ต้องบรรลุในปี2565เทียบข้อมูล2562เทียบ2563ผลการประเมิน ต่ำกว่าค่าเป้าหมายระดับเสี่ยงที่เหลือกูไม่อ่านเลยนะ <laughs> เปิดมา3ตัวไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะรหัสเป็นบานเลย ต่ำหมดเลยเฮียนี่ดูข้างล่างนะต่ำหมดเลย สมมุตินะครับคุณเป็นพนักงานอยู่ในบริษัทอยู่ในฝ่ายแผนกบริหารจัดการแล้วผลประเมินออกมาต่ำหมดเลยสิ่งที่คุณจะทำคือ อยู่ต่อไปเฮีย ลาออกก็จะแดกอะไรอ่ะ หรือ ออกหาคนที่เก่งกว่ากูมาทำดีกว่า นะฮะเพราะว่าถ้าผลประเมินมาอย่างนี้แล้วผมไม่อาจจะอยู่ให้บริษัทจ่ายตังค์ให้ผมได้ขนาดนั้นผมลาออกดีกว่าครับ ผมจะพัฒนาตัวเองต่อไปก็คงไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเพราะว่าผลออกมามันแย่หมดเลยว่ะไอ้แย่จริง <laughs> 73 74ที่เปิดหน้าดูในไฟล์ PDF นะฮะ อ่านดูขำๆนะครับ เพื่อนๆลองเข้ามาดูได้นะ ลองศึกษาหาความรู้ดี แต่ถ้าขี้เกียจดูผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับ ที่ผมไป search ดู ก็ตามนั้นนะ ดูแลตัวเองนะครับเป็นห่วงครับ สวัสดีฮะ